ทเยปฏิเทเทนาละอปัตถยาปฏิเทเทคืออปฏิโทอปฏิกระกระกมะโอเคนะเกโอผมก็รับสวัสดีสวัสดีเพื่อนทุกคนนะจ๊ะวันนี้นะเกมของอาสุจารย์โทระเถเมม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 ของเราเพื่อนกลับมาจากอะไรวันนี้ตัวนี้หนึ่งร้อยเราจะมาปั้นกันดีกว่าเบสิบว่าไงวัยรุ่นจะไปอะไปอะไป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 อ่ะเปิดมาดีนะเออถือว่าอย่างดีโอเคว้าวไปหนึ่งโอ้ชิบหายแล้วปองปองไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้วไม่เชื่อแล้วโอ้ลอกวายมากูจะหมดแล้วด้วยเหลือเจ็ดสิบไม่เหลือหกสิบจะหมดแล้วเพื่อนอ้ายจะเฉยๆแล้วโต้ล็อกวายไปก่อนเออ คุณอะไรค่อยว่ากันอีกทีเป็นขอให้ล็อกวายไปก่อนเฮ้ยมีจ่ายวายด้วยไอ้ไอ้โอ้คูณสองว่า โอ้ยคูณสักสิบก็ไม่ได้ แม่มาสองร้อยหกสิบหก จะกระจี้เลยไปครับผมเบ็ดสามสิบใส่ไป เอาโต้โอ้จะตึงตักเป็นเอวี ปองไปดีสองพันเจ็ดร้อยกูร้อแล้วโอ้โหจากเหลือสี่สิบโอ้โหเหนือฟ้ายังมีฟ้าไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงไม่หนึ่งร้อยปานนะพี่ว่าไง โอ้ยังไหวอยู่เพื่อนปักเป็ดนะปักเป็ดนะ เฮ้ย ดีไหมคนดีเถิดบนเอ้ยปักเป็ดกูมาดีจัดเลยโอ้โหของแท้ว่ะพันสองครับ อุ้ย บอกให้รวยไปเบ็ดร้อยเลย ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ เอาตัวปูปานนี้อายลงไว้ เธอเรียกไรใจอายโอ้ยคุณผู้ชมครับลองไว้อีกแล้วขอซ้ายขวามึงมาพร้อมเพรียงกันหน่อยเบิร์นสามัคคีปองดาวมึงจังพอปากเป็ดมาดีเลย เก้าพันเลยของแต่เว้ยเออ มานำนำ มานำนำโอเคขอขยับไปอีกนิดนึงได้บ่ ให้พี่ไปก่อนให้พี่บ่ได้นะ ให้น้องมา ลงไว้ไปเลยลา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 เลยจ่ายอะไรเพื่อนครับของคุณหนักๆมีปากเป็ดมีม่วงลอยไอ้เหี้ยใช่ใช่ กูนะไปคูณสิบโอ้ยเต็มกระดองใจกูเลยโอ้ปังไปดิ ของเต้แน่นอนละสูโอ้ยเท่าไหร่อ่ะสองหมื่นเออสุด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 ไปเลยโอเคเลยกูพอแล้วเลยเมื่อครับวันนี้กำไรวันนี้มาสามหมื่นสี่พันนะเมื่อครับโอ้โหกับสามหมื่นแปดโอเคก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเต็มกระเบ